สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามข่าวภาคค่ำจากทีมข่าว CTV จันทบุรี ประจำวันที่ 24 มกราคม 2555 ครับ
ข่าวแรกวันนี้นะคะตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีค่ะต้อนรับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะทำงานที่เดินทางมามอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงานในหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับจังหวัดจันทบุรีค่ะ เช้าวันนี้ที่ห้องมณีทิพย์โรงแรมนิวเทเวอร์ลอดจังหวัดจันทบุรีได้จัดวาระการประชุมมอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงานในหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยมีพลตำรวจโทเฉลิมเกียรติศรีวรขานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานพร้อมคณะทำงานเดินทางมาประชุมและมอบนโยบายให้กับข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีรวมถึงแนวทางการปฏิบัติทั้ง 4 เรื่องคือ 1. การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม 2. การจัดระเบียบสังคมการป้องกันปราบปราม 3. ความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมและ 4. การมีส่วนร่วมของประชาชนรวมถึงได้บรรยายสรุปการปฏิบัติงานและปัญหาข้อขัดข้องในปีงบประมาณ 2554 โดยเน้นสถิติอาญา 5 การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมการจัดระเบียบสังคมการป้องกันและการปราบปรามความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการช่วยงานตำรวจคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญและคดีที่สำคัญที่อยู่ในความสนใจของประชาชนที่อยู่ในระหว่างดำเนินการของสถานีตำรวจในจังหวัดจันทบุรีทั้ง 15 สถานี สำหรับการประชุมมอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงานในหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้ได้เน้นย้ำในเรื่องงานตามกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนรวมถึงกฎหมายว่าด้วยภาพยนตร์และวีดิทัศน์กฎหมายว่าด้วยโรงรับจำนำกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการขายตลาดและการค้าของเก่ากฎหมายว่าด้วยโรงแรมกฎหมายว่าด้วยการพนันและกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไรในหน่วยงานหรือในพื้นที่ความรับผิดชอบอีกด้วย